วันนี้นะคะเงียบมากจริงๆค่ะ แต่ก็มีบลิงนะคะพยายามจะไปถามงานใหม่ๆของลิซ่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะขอมาเล่าโมเมนต์น่ารักก่อนเลยละกันค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ สาวน้อยลีอาจากวง itzy ค่ะ เธอก็เป็นรุ่นน้องของ blackpink เนอะแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ เธอมีการพูดนะคะถึงโรเซ่ด้วยนะในไลฟ์สดใน V Live ของเธอค่ะ โดยเธอค่ะก็เล่าไปทำเพลงไปนะของสาวโรเซ่นี่แหละค่ะ โดยเธอก็บอกว่าเธอชอบรุ่นพี่โรเซ่มากๆเลยนะ ชอบดูเวลาที่โรเซ่แสดงบนเวทีนะคะ แล้วก็มี 2 เพลงที่เธอชอบค่ะ นั่นก็คือเพลง Gone แล้วก็ On the Ground ค่ะ แต่ว่าเพลงที่ชอบมากสุดๆ ก็คือเพลง On the Ground นั่นเองนะคะแหมก็น่าปลื้มใจนะแทนสาวโรเซ่จริงๆค่ะ มีรุ่นน้องนะคะคนสวยค่ะมาปลื้มสักขนาดนี้นะคะ ส่วนวันนี้ก็เห็นทางแซงโรรองเนาะมีการส่งเสื้อนะคะมากำนันให้กับเธอค่ะ เป็นเสื้อฮู้ดสีดำนะคะแล้วก็มีการเขียนชื่อเธอนะคะอยู่ที่กลางอกเสื้อแบบนี้ด้วยค่ะแหมส่งมาอยู่เรื่อยๆเลยจริงๆนะคะสำหรับแซงโรรองค่ะ เอาใจสุดๆกันไปเลยค่ะ ส่วนด้านลิซ่าค่ะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะคะยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรค่ะ แต่ก็มีคนนะคะไปถามค่ะ ไปถามคุณนิชาพัฒน์นะคะ ผู้ซึ่งเป็น contributing editor นะคะ หรือก็คือประมาณบรรณาธิการร่วม บรรณาธิการสมทบนะคะของ Vogue Thailand อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ถามนะว่าอยากจะเห็นลิซ่าเนี่ยใน Vogue Thailand บ้างจังเลย ว่าแต่ว่ามันเมื่อไหร่อะคะ ซึ่งคุณนิชาพัฒน์เธอก็ใจดีเนาะ เธอก็มาตอบคำถามด้วยนะคะ เธอบอกว่า me too ค่ะ ก็คือประมาณว่าฉันก็อยากจะให้มันมีเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อยากจะร่วมงานกับลิซ่าจะแย่อยู่แล้วนะบิงนะ แล้วก็เธอก็มีการบอกนะคะว่าขอใบ้ให้หน่อยละกันเนาะ เธอก็บอกว่า any day now นะคะ น่าจะแปลว่าวันไหนก็ได้ตอนนี้อะไรแบบเนี้ย คือจริงๆก็คงอยากจะร่วมงานกันค่ะกับลิซ่ามากๆนะ แต่ว่าจะดิวงานกับลิซ่าหรือว่าจะได้คิวงานของลิซ่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ว่า Vogue Thailand เองค่ะก็คงพยายามอยู่นะคะ เพราะดูๆแล้วเนี่ยงานถ่ายแบบขึ้นปกของลิซ่านะส่วนใหญ่ถ้าเป็นในเกาหลีก็จะเป็นแบบกลุ่มใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบเดี่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานในต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Elle China ก็ได้มาแล้วเนาะแล้วก็มี Vogue Japan อีกนะคะ งานนี้ค่ะก็เลยขอเป็นกำลังใจให้กับ Vogue Thailand แล้วกันเนาะขอให้ดีลงานกันได้สำเร็จนะคะ แล้วก็จะได้มีผลงานออกมาให้คนไทยและได้ซื้อกันแบบง่ายๆด้วยนะคะ เพราะทุกทีมต้องไป pre-order จากต่างประเทศกันเลยทีเดียวค่ะแอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ มีคนไปถามเธอนะคะ เธอก็ตอบประมาณนี้นะ คิดว่าก็คงพยายามอยู่นะคะ เอาใจช่วยค่ะลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า